เพิ่งตื่นครับพี่ อืมสวัสดีค่ะปิง
สวัสดีครับ
ทำงานอยู่เหรอ
วันนี้ลาครับพี่
อ๋อนี่เนี่ยไลน์มาบอกพี่เพิ่งตื่น
<laughs>
แหม
ครับพี่
เพิ่งตื่นไม่สบายเหรอคะ
ท้องเสียครับ
อืมขอให้จริงนะถ้าไม่จริงอ่ะยิ่งร่วงเลยนะ
จริงๆเนี่ยอยู่บ้านอยู่พี่
อืมอ่ะ เป็นยังไงท้องเสียรั่วขนาดนั้นอ่ะฮะทำอะไรมาคะ
ก็ไป ต่างจังหวัดมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ค่ะค่ะ
คงไปทานอะไร ผิด
อืม
สำแดง
เออปิงเขากินรสจัดไม่ได้นะ อืม
โอ้ผมชอบกินรสจัดพี่
จริงอ่ะพี่เห็นอาตีกินนะรส
แต่ว่าคงไปทานอะไรแปลกๆมันเลยเสียหนักเลย
เออ เออได้ได้ อ่ะ
ครับ
เราจะดูตลาดรู้เรื่องไหมเนี่ยเพิ่งตื่นมาเนี่ยฮะ
คือตลาดผมว่าก็เป็นอย่างที่เราคุยแหละพี่คือไม่มีอะไร
ค่ะ
นะครับแรงขายของต่างชาติคงมีบ้างแต่ว่ามันจะเบาลง นะครับแล้วก็
ค่ะ
ต้นเดือนหน้า เราก็มีเรื่อง LTF เข้ามาช่วยอีก
ค่ะ
นะครับก็โดยภาพรวมผมว่าตลาดไม่น่าจะมีแพนิคหรือลงอะไรรุนแรงแล้วก็ น่าจะบวกได้ เยอะในเดือนธันวานะครับ
ค่ะ อืม ทำไมถึงจะอ๋อเดือนธันวาเรื่อง IMF เอาเอ้ย LTF ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
LTF นะฮะ
ใช่ครับ
กะช่วยจริงอะกลางเดือนธันวานะ
ครับ ครับ
ก่อนไปถึงเดือนธันวาจะกดตลาดไปลงตรงราคาที่ปิงรอรับที่1,450 1,410อะไรตรงนั้นไหม
เออผมมีแนวรับที่ไม่คิดว่าจะต่ำกว่า
ค่ะค่ะ
ระดับนี้ก็คือ 1,435 นะครับ
อ๋อราคานั้นนะ
ครับครับ
1,435รอรับตรงนั้นนะ
ไม่ขอพัน1438นะครับคิดว่ายังไงก็ไม่มีต่ำกว่า
อ๋อบวกมาอีก 3จุด
นี้นะครับเพราะมัน PE 14 เท่าหรือต่อให้ต่ำมันก็น่าเก็บอยู่ดีนะครับ
อืม อ่ะตรงราคานั้นรอรับเลยเนาะ
ครับ ครับครับครับ
อ่ะอัปเดตหุ้นที่แนะนำสิตื่นมาจะเห็นไหมเนี่ย
ครับ ก็ ตัวเด่นเราเป็นเมกา
เดี๋ยวพี่ดูก่อนขึ้นไหม
นะครับ คือมันก็มี ประเด็นบวกอยู่เรื่องสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็
ค่ะ
พรุ่งนี้
โอ้บวกมา 20 ตังค์
กระทรวงการคลังน่าจะมีการชงมาตรการนะครับในการหักลดหย่อนภาษีเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
นะครับก็ เน้นให้ ลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 1.5 หมื่นบาทนะครับคล้ายๆกับเมื่อปลายปีที่แล้ว นะครับในการ ซื้อของปลายปี
ค่ะ
ซึ่งเมกาก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่า ก็ เราก็สามารถที่จะซื้อพวกยาพวกวิตามินอะไรเป็นของขวัญปีใหม่ได้ไปแถมเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้อีก
อืม
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเมกาก็ยังมีดีลนะครับที่ เข้าไปซื้อกิจการในมาเลเซียนะครับก็ 600 กว่าล้านตรงนี้เนี่ยเรายังอยู่ในระหว่างหารายละเอียดอยู่แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์
ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ภาพรวมแล้ว ผมมองว่าเมกายังน่าสนใจถ้าเกิดมาตรการรัฐออกมาจริงนะครับกลุ่มค้าปลีกทั้งกลุ่มยังคงปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
เมกามันมี PE ที่ยังต่ำอยู่แล้วก็ EPS growth ที่ดีเกือบที่สุดในกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ยังเลือกเมกาเป็น
อืม
top pick นะครับ
ค่ะ top pick เนาะรอบนี้ราคาไม่กล้า
ครับก็ลุ้นพรุ่งนี้ครับพี่
อืม
ถ้ากระทรวงการคลังเขาเสนอมาตรการจริงก็น่าสนครับ
ค่ะเมื่อวันศุกร์บอกว่าปิด 22.3 ตามวันนี้ปิดที่ 22.5
ครับ
อืม
ก็ขยับเรื่อยๆ
อืม
ครับ
พื้นฐาน 20 เท่าไหร่นะพี่จำไม่ได้
27ครับ
พื้นฐานเมกา27 บาทโอเค
ครับ
อีกตัวหนึ่งขายยัง ACAP อ่ะ
ACAP ยังไม่ขาย TFG ยังไม่ขาย
เอา
เลยครับ
ไหนบอกว่าจะขายอ่ะ
<laughs> ถือไปก่อนครับพี่
ขายกันไปหมดแล้วอ่ะ
ยัง TFG เราก็ร้อยขึ้นไปเรื่อยๆพี่
เอาเหรอปิงบอก6
ครับ
บาททยอยขายไง
ไม่ผมบอกว่าให้ขึ้นไปเกิน6 บาทก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกัน
อ๋ออ่ะรับล่าสุดปิด6บาท45ใช่ไหมคะ
ก็ด้วยความตื่นเต้น ก็รอดูไปเรื่อยๆครับพี่
หัวใจจะวายปิงเอ้ยจะเอาเท่าไหร่ล่ะไหนว่าเกินพื้นฐานแล้วอ่ะ
ครับ คือตอนนี้มันก็เกิน6 บาทขึ้นมาแล้วเราก็แท่งเทียนทำแท่งยาวได้ดีมากนะครับพี่
โอ้ย
คงรอดูอีกวันสองวันนะครับ
กำเงินดีกว่าไหมล่ะ
จริงๆแล้วเวลาหุ้นขึ้นแรงๆแบบนี้ไม่ต้องรีบขาย
กำเงินดีกว่ากำหุ้น
เราต้องใจเย็นๆนะครับ
กำหุ้นไหมเอากำไรกำไรหรือว่าไง
ครับ คือเรากำไรน้อยลงได้
อืม
ถูกไหมพี่รอย่อลงมาถ้าเราคิดว่าสัญญาณไม่ดีค่อยขายก็ได้
ตรงไหนล่ะถ้าสัญญาณไม่ดี
นะครับตอนนี้มันสาดพุ่งขึ้นมาแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องรีบเพราะว่ามันก็มีประเด็นเรื่องของ
โอ้
เกาหลีใต้เนี่ยสั่งไก่จากเรามากขึ้นนะครับก็
เห็นเป็นข่าว ค่ะ
จะเป็นประเด็นบวกอยู่นะครับ
อืม เหรอ แล้วตรงไหนถ้าหากจะต้องขายมันต้องยังไงอะคะ
ก็เราตั้ง
TFG
trailing stop ได้ตามสบาย นะครับแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยก็รอดูไปเรื่อยๆถ้าย่อลงมา
ตั้งยังไงพวกพี่เนี่ย
ถึงในระดับที่ หรือมีสัญญาณที่ต้องขายก็ค่อยขายก็ได้แต่ถ้าแท่งเทียนพุ่งขึ้นมาแบบนี้พี่
เออเออเออ
คงรอดูอีกวันสองวันดีกว่าครับ
สัญญาณขายก็รอแท่งแดงเหรอคะ
อาจจะเป็น Shooting Star นะครับหรือ
อ่า
Dark Cloud อะไรก็แล้วแต่รอให้มันเกิดขึ้นก่อนดีกว่าไหม
โอ
ไม่รีบ้นะครับ
ยเหรอแล้วพวกพี่จะเพ่นทันไหมแม่ดักข่าวอ่ะ
ก็ ไม่ผมว่ารอดูได้ ถ้าเรารีบขายไปเราก็หมูถูกไหมพี่ใจเย็นๆยังไงก็กำไรแล้ว
อ่าลองวิชากับปิงอีกละ อ่ะตาม
นะครับไม่ต้องรีบร้อน
มันไม่เท่าไหร่กลัวมันกำไรมันหายนะสิ
อุ้ยตอนเราเชียร์กันนี่มันตั้งแต่กี่บาทแล้วพี่ต่ำๆเลยอะเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อน
5 บาท4บาท88 พี่จำได้
นะ ครับ ครับรอดูนะพี่นะ
อืม
นะครับนะ
แล้ว ACAP ล่ะคะ
ก็ยังถืออยู่
15 บาทพอละมั้ง
ไปยังถือต่อไปครับ
ถือยังไงปิงเอ้ย
จริงๆแล้ว ACAP ถือยาวได้นะพี่ถ้าอย่างที่เราคุยกันก็ ยาวไปเถอะไหนๆก็ได้ราคาต่ำแล้ว
ได้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ผมจำไม่ได้แล้วพี่ตอนเราคุยกันเท่าไหร่อ่ะ3 อาทิตย์ก่อน
ไม่รู้เขา ไม่รู้เขาเข้ารายการพี่ตอนนั้น9 บาทอะ เขาเข้าตอนนั้นอะ
อ๋อไหนพี่
MD ผู้หญิงอะ
ฮัลโหล
ค่ะเขาเข้าตอนนั้น9 บาทมั้ง
ครับครับ
15 บาทเขาบอกขายหรือยังปิงให้เท่าไหร่อ่ะ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่อะพี่ ฮัลโหล
ค่ะปิงให้เท่าไหร่คะ
ครับครับครับ พี่แคปเหรอครับพี่
ปิง A cap อะค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะครับ
14.8
อ๋อก็ถือไปเถอะครับพี่
ให้ราคานักลงทุนเขาเท่าไหร่
ถือไปก่อนถือไปก่อน
ให้ราคาเขามาก่อนเดี๋ยวกำเงินดีกว่ามะ
ถือไป ก็ ยังไม่อยากรีบอะพี่
เอา 14.7 ตายแล้วให้บวก <laughs> อีก 10 ตังค์
นะครับแล้วก็
ขอโทษ
ตลาดปิดไปแล้ว
14.7 เอา 14.7ค่ะ
พี่จะขายยังไงอะพี่
14.7 เปล่าเบอร์พรุ่งนี้มา 15 บาท
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้วันพุธเรา ผมมาต่อก็ได้พี่วันนี้ตลาดปิดแล้ว
ไม่เป็นไรก็บอกราคาบนราคาล่างหน่อยสิพี่จะได้นั่งดู
ครับ ก็ นี่ผมยังอยากถืออยู่สไตล์ผมมันก็กำไรก็ถือไปเรื่อยๆพี่
ก็ว่ากันนะกำไรอ่ะ
ครับ
พี่ไม่ได้ว่าหรอก
ครับ
อ่ะ CBG ถือต่อไหมคะ
อ๋อถือต่อครับถือครับต่อ80เกินเกินครับ
คาราบาวกรุ๊ป โยกโยกอยู่ๆนี่แหละ
ใช่ CBG เอาเกินเกิน80ครับ
KCE ของปิงค่ะ
โอ้วันนี้ยิ่งยาวถือเป็นเรื่อยๆเลยครับ ครับ
KCE ยาวอีกอ่ะ
ครับ
มันขึ้นอยู่นะคะมีตัวไหนบ้างปิงหุ้นของคุณอ่ะพี่จำไม่ได้ละเยอะแยะละ
ครับ ก็ โดยส่วนใหญ่ก็ยังขึ้นอยู่ก็ยังให้ถือไปแต่ว่า
ค่ะ
คือผมเป็นประเภทพวกไม่ค่อยอยากขายไงพี่
เอา
ไม่ชอบขาย
อ๋อไม่ขายไม่ขาย
คือพอกำไรแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเราก็
อ่าได้ได้ได้
ถ้าแบบ มันมีสัญญาณ
อืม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 
เราค่อยขายแต่ถ้าไม่มีเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหาที่ขายเราพี่จริงๆแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะมันขายหมูมาบ่อยแล้วมันเบื่อ
โอเคโอเคอ่ะถ้างั้นมาเล่น
ครับ
future มาได้จะพูดถูกไหมเนี่ยฟิวเจอร์หลับทั้งวันเนี่ย
ก็วันนี้เรา ผมไม่แน่ใจวันนี้ได้ของไหมนะเพราะว่าวันนี้ที่ส่งงานไปก็คือ ก็
ส่งงาน
เข้าไปลองตอน18
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่
ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ5915.4.8
ก็แปลว่าขาดทุนอยู่ก็ถืออยู่อะครับ
ปิงลองมาเท่าไหร่นะคะ
918
อ๋อเหรอ
ครับ ครับ
ลองอยู่นะเราจะปิดลองตรงไหน
ผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ถือลองได้ครับ
กรอบข้างบนมีไหมล่ะราคาข้างบนเขาว่า
อยากขายแถว930แล้วครับพี่
ด้านที่930ตรงนั้นใช่ไหม
ครับครับ
โอเค อ่ะได้แล้วเราจะทำงานไหมเนี่ยพรุ่งนี้
พอถามครับพี่ท้องเสียก็เริ่มดีขึ้นแล้วพี่
อ๋ออ๋อได้ได้โหอ้อนใช่นะเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ใช่
ครับ <laughs> ก็
เออ
เมกาพี่ผมว่าเมกาคนนี้ขึ้นแรง
เออเออกินยาซื้ออาหารเสริมไม่กล้ากันแล้วกัน
ครับพี่
ค่ะอ่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะก็หุ้นเขาบอกเขาจะถือมากกว่าแล้วก็ ดัชนีถ้าถอยมาที่บริเวณ 1,438